แม่ของวัดสนามหลวง แล้วก็ท่านอาจารย์พระครูปลัดกิติวัฒน์นะครับ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัด
ผู้ใดพามา
วงศ์นะครับ
เณรน้อย
ผู้แทนแม่ของ
มากับหลวงพ่อใด
ท่านเดินทางมาวันนี้นะครับ
อาจารย์สมหมาย
อาจารย์สมหมาย โอ้ หลวงปู่สมหมายเฮา
คณะกรรมการผู้ควบคุมห้องสอบ
เพิ่นไปหาเว้าบ่
ก็เป็นที่น่าอนุโมทนา
อ๋อ
ทุกวันนะครับ ทั้ง 4 วันท่านเสียสละเวลา ทั้งหลวงพ่อเจ้าคณะผู้ปกครองทั้งสามอำเภอนะครับ ในส่วนของอำเภอ
เณรน้อยเราสอบนักธรรมโท
นะครับ อำเภอศรีบุญ
เณรน้อยวัดศรีบุญเรืองบุตราราม
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอก็เมตตาในวันแรก
เอาเณรน้อยสอบชั้นใดก่อน
จะสำเร็จเสร็จ
นักธรรมหยัง
ดีนะครับ
โทครับ
อ๋อ อยู่บ้านใด เณรน้อยอยู่บ้านใด
พรุ่งนี้
ผาสวรรค์
ผาสวรรค์
ก็คงจะเป็น
อ๋อ อยู่ ป.ใดนี่
ป.5 ครับ
เอ้า เอา บ่ได้เรียน บ่ได้เรียนทางโลกบ่
เรียน
เออบวชช่วงนี้ซื่อ
เรียนอยู่ครับ
ๆ เออบวชเลยบ่ตอนนี้
ครับ
อ๋อ บ่สึกกันบ่
มีสนามสอบ
เฮาเรียน กศน. เอาหั่นบ่
เรียน
เฮ้อ
เรียน
ติ ก็เป็นเณรนี่บ่ไปเรียน เอา อ๋อ ดีเว้ย เอา ตั้งใจ
ครับ ในตอนนี้ก็รอความพร้อมนะครับ รอความพร้อมของหลวงพ่อหลวงพี่ และก็ลูกๆ สามเณรที่คงจะไม่มีรูปไหนท่านขาดนะครับ บางวันอาจจะมีพระพ่อพระครูวิโรจน์ธรรมรัตน์นะครับ รองเจ้าคณะอำเภอศรีบุญเรืองครับ นิมนต์ครับพ่อครับ ครับ นิมนต์ได้นั่งแถวที่สองก็ได้ครับ ถัดไปครับ นั่นแหละครับ ครับ นั่งตรงนั้นแหละพ่อครับ นี่ก็เป็นพระมหาเถระที่ให้ความเมตตานะครับ แก่สนามสอบ แก่คณะสงฆ์นะครับ เมื่อเราได้เรียนรู้ได้ศึกษาแล้วก็มีการวัดความรู้เพื่อที่จะได้ก้าวสู่ตำแหน่งต่างๆ นะครับ ถือว่าเป็นพื้นฐาน ซึ่งเป็นนโยบายของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดนะครับ ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรวิสุทธิ์นะครับ ที่ท่านได้กำหนดในส่วนของเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่จะดำรงตำแหน่งในเรื่องของเจ้าอาวาสนะครับ แต่ก่อนนี้จะเป็นนักธรรมชั้นตรีก็ได้นะครับ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส นักธรรมชั้นโทก็สามารถขอเป็นเจ้าคณะตำบลได้ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ นโยบายของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัด ท่านบอกว่าถ้าจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งพระสังฆาธิการ ก็ต้องเป็นนักธรรมชั้นเอกก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาสอบถามกันเมื่อมีการขอสมณศักดิ์นะครับ แต่ก่อนนี้ก็วุ่นๆ อยู่นะครับ เป็นเจ้าอาวาสแล้วเป็นนักธรรมชั้นตรี อาจจะขอเป็นเจ้าคณะตำบล แต่ไม่จบนักธรรมชั้นโทอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ตัดปัญหาตรงนั้นไปเลย ก็เป็นนักธรรมชั้นเอกไปตั้งแต่เป็นเจ้าอาวาสคราเดียวไปเลยนะครับ ธรรมวัดสนามหลวงนะครับ ก็กำลังเดินทางที่จะเข้าสู่ศาลานะครับ ประธานในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงครับผม
หลวงพ่อเจ้าคุณ อุดมคุณาภรณ์ รองเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ปุพพะภาคะนะมะการัง กะโรมะเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ธรรมหกประโยค เจ้าอาวาสวัดละครธรรมเขตบางกอกน้อย ผู้แทนแม่กองธรรมวัดสนามหลวง ได้ให้โอวาทให้คำแนะนำแก่นักเรียนผู้เข้าสอบทั้งพระภิกษุสามเณร ตลอดทั้งแนะนำให้กำลังใจคณะกรรมการผู้จัดการสอบในครั้งนี้ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม ข้างบนเลยครับอาจารย์
ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อ รองเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำภู แล้วก็หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป แล้วก็ขอสวัสดีนักเรียนผู้เข้าสอบทุกท่าน ใน การเปิดสอบ ธรรมสนามหลวงวันสุดท้าย ซึ่งได้ รับ ฉันทานุมัติจาก เจ้าพระคุณสมเด็จแม่กองธรรม ได้ให้ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกับสนามสอบ ซึ่งผมก็ได้รับ ตรวจเยี่ยมสนามสอบที่จังหวัดสกลนคร2 สนาม แล้วก็ ความ เสียสละจากเจ้าคณะพระสังฆาธิการผู้ตรวจสอบ และก็วัดสว่างอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพ่อรองจังหวัด ท่านก็ได้ดูแล เรื่อง อาหารขบฉันสถานที่ ให้กับผู้เข้าสอบ โดยได้รับความอุปถัมภ์จากเจ้าคณะพระสังฆาธิการในเขตปกครอง ของหนองบัว แล้วก็ นักเรียนผู้เข้าสอบก็จะได้มีกำลัง กายกำลังสติปัญญาในการทำข้อสอบ ซึ่งอาหาร การขบฉันต่างๆที่เห็นก็อุดมสมบูรณ์เรียน ผู้เข้าสอบตามกฎระเบียบ ของการสอบธรรมสนามหลวง ญาติโยมที่ให้กำลังใจที่ให้ความอุปถัมภ์ ก็มีกำลังใจ ในการให้การอุปถัมภ์เรา ตลอดถึงระยะเวลาที่ ผ่านมา3 วัน วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย เป็นวันที่ ตัดสินว่า เราผ่านมา3 วันแล้ว วันสุดท้ายเราก็ต้องทำให้ดี เหมือนกับวันที่มันผ่านมา เพราะว่า ถ้าเราท้อในวันสุดท้าย3 วันก็ไม่มีความหมายอะไร ที่ผ่านมา ฉะนั้นเราต้องตั้งใจ ในการทำข้อสอบใน ให้นึกถึงที่เราเรียน ที่เรานั่งอยู่ตรงไหนเราทำอะไร อย่ารีบร้อนในการทำข้อสอบเพราะว่าวันนี้เป็นวันตัดสิน ว่าที่สอบมา3 วันนั้นเป็นยังไง วันนี้เพราะว่าผลสัมฤทธิ์ ที่เกิดขึ้น กับนักเรียนผู้เข้าสอบ ก็คือความสำเร็จการวัดความรู้ที่เราได้ศึกษาเราเรียนจากครูบาอาจารย์ ที่ได้อบรมสั่งสอนเรา ได้ให้ความรู้กับเรา เราก็ต้องทำให้เต็มที่ เพราะว่าการศึกษาที่เราเรียนที่เราสอบ เป็นการเพิ่ม ฐานของเรา เป็นการเพิ่ม ความมั่นคง เพราะว่า วัด ตามต่างจังหวัดตามบ้านเราก็มีไม่มาก ก็จะมีบางวัดก็3 รูป 2 รูป รูปหนึ่งบ้าง แต่ว่า จะใส่ ให้ญาติโยมได้พึ่งพา ฉะนั้นการสอบการเรียนของเรา มันไม่ได้ส่งผลเฉพาะเรา ไม่ได้ส่งผลเฉพาะเรา ส่งผลถึงญาติโยม ที่ บ้านที่เราอยู่วัดที่เราอยู่ วัดจะได้อาศัยเราญาติโยมจะได้อาศัย เราก็จะเป็นพระที่มีคุณค่า เป็นพระที่น่า อุปถัมภ์ส่งเสริม เราก็ยึดถือเอาครูบาอาจารย์ ที่ ท่าน ได้เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ได้ดูแล งานคณะสงฆ์ ก็เกิดมาจากเหมือนพวกเรา วัดต่างๆอาจจะมีพระน้อยลง ฉะนั้นเราอยู่ เราก็ต้องเป็นที่พึ่งให้ญาติให้โยมให้ได้ ก็เพราะการศึกษานี่แหละ ถ้าเราไม่มีความรู้ ไม่จบ ไม่เรียนอยู่เฉยๆก็ มันก็เหมือนพระ ที่ ญาติโยมท่านก็ไม่ค่อย เชื่อฟังถ้ามีความรู้พูดอะไรญาติโยมเขาก็เชื่อเขาก็ฟัง เพราะว่าความรู้นี่แหละ ที่จะทำให้เรา มีศักดิ์มีศรี ในที่เราอยู่ ฉะนั้นก็ต้องฝากไว้กับนักเรียนผู้เข้าสอบ ทุกรูปทุกท่าน ว่าการเรียนการสอบของเราไม่ใช่มีผลเฉพาะกับตัวเรา มีผลกับญาติกับโยม บ้านที่เราอยู่วัดที่เราอยู่ เราสอบผ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ผมไว้ ไม่เสียหลาย เรามาสอบ ไม่เสียหลาย สอบเอาไว้เป็นความรู้ประดับตัวของเราเป็นความรู้คู่ตัวของเรา เราเตรียมอาวุธให้พร้อม ถ้าเราจะ รบจะสู้กับอะไรเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม มีเครื่องมีอาวุธ มีเครื่องทรงไว้พร้อมเขาพร้อมที่จะให้เราสวม ได้มีสติปัญญาสามารถ ทำข้อสอบได้ บรรลุตามความตั้งใจและก็สอบผ่านทุกรูปขอ สวัสดีครับ